มาครับวันนี้ ทอดปลาสร้อยครับผม น้ำมันเลยครับ <coughs> ใส่น้ำมันลงไปเลย เมนูทอดอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเปลืองน้ำมันแล้วมันก็ เป็นเมนูที่ ไม่ค่อยได้ชอบกินอะไรด้วยแต่แค่อยากทำชอบทำเฉยๆแต่ไม่ชอบกินเท่าไหร่ครับ ยายไม่ได้ปรุงอะไรให้เนาะ ผมจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปในน้ำมันเลยนะครับ ใส่ปลาลงไปเลย กลับอีกรอบนึงก็น่าจะได้แล้วครับผมจะให้มันกรอบๆเลยครับผมปลานี้ คุณยายอุตส่าห์ให้มาเนี่ย โอ้ ได้แล้วครับผม ปลาเรากรอบแล้วครับ ปิดแก๊สเลยครับ เรียบร้อยครับผมทอดปลา กรอบๆเลยครับ นี่ครับ น้ำจิ้มแจ่วพร้อมจิ้มเลยครับ ไงครับ ไม่อมน้ำมันด้วยเลยครับกรอบ แน่นอนไม่ต้องห่วง นี่เลย อืม บ๊ายบาย